รู้สึกยังไงบ้างนะครับมาถึงตอนสุดท้ายแล
อ๋อรู้สึกยังไงซีรีส์เดินมาถึงอ๋อโอ้เค
ว
รู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างตอนแรกคิดว่า สิบสอง ตอนมันจะนาน สาม เดือนจะนานมากแต่สุดท้ายแล้วมันมันไวสุดๆไปเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เดินทางมาถึง Final อี พี แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้จัดมาดูกับแฟนๆทุกคนก็รู้สึกว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆซีนที่มันแบบ เศร้ามันก็คงจะเศร้าสุดๆแน่เลยอ่ะก็เลยแบบรู้สึก
เฮ้ยนี่ อี พีสุดท้ายยังมีซีนเศร้าอยู่เหรอครับเนี่ย
ดีมาก ไม่มันก็ตื้นตันใจไง feel แบบเศร้าแบบตื้นตันใจแบบนั้นได้เคลียร์ใจกันประมาณนั้น
อ่า อุ้ย
อุ้ยไม่ได้ spoil นิดนึง
พูดได้ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย
เอาพูดได้พูดได้โอเคโอเคโอเคได้ครับอ่ะแล้วคุณอินล่ะครับ
อ่ะถามต่อ
ครับถามต่อเองเลย
ก็รู้สึกเหมือนกันครับว่า
ครับ
มันมันเหมือนจะยาว แต่พอมันมาถึงอ่าบันทึกหน้าสุดท้ายมันมี
อือฮึ ครับ
มันก็ใจหายนิดนึงเนาะแล้วก็ด้วยด้วยความที่เรื่องที่ใครดูเนี่ยถึง
อือฮึ
อี พี สิบเอ็ด มันก็ยังแบบมันยังห่างกันอยู่เลยอ่ะคนหนึงอยู่ฝรั่งเศส
อ่า
คนหนึงอยู่สยามประเทศอยู่เลยอะไรเงี้ยก็ต้องมาดู
ครับ
วันนี้ อี พี สิบสอง ว่าจะลงเอยอย่างไรครับ
รู้สิบสองจะห่างอยู่ก็คือจบแบบ
อ่ะเธอเธอ
ไม่กลับประเทศ
ฮะ
ไม่กลับมาไทยแล้ว
แล้วฉันจะไปต่อยังไง
ไม่แต่แต่พี่อาจจะไปหาอย่างงี้ปะ
<laughs>
เออเป็นบินตามไปหรอ
เออ
น่าจะ
สมัยนั้นยังไม่มียังไม่มีเรือ
บิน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 
นั่งนั่งเรือเหรอ
บินไปนั่งเรือไป หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็
ไม่
ไม่คุณที
จะรู้คืน
แน่ใจ
จะว่ายน้ำไปหา
นี้ครับ
กูเป็นไรคะกูเป็นไรคะ
เป็น เป็นปลา
เป็นปลา
อ่ะก็ก็คุณดีจะไปหาจะไปหาหรือเปล่าจะไปหาด้วยวิธีไหนก็คืนนี้ครับ
อ่ะครับ ครับ ครับผม
อืมครับผมเหมือนพี่ๆเลยครับ
ใช่จริง
ใช่ ไม่จริงๆก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าตอนถ่ายตอนถ่ายมันก็ถ่ายรวมๆประมาณสามเดือนเนาะซีรีส์ก็
ครับ
on สามเดือนเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าตอนถ่ายมันจะนานมากๆแต่ว่าพอ on เนี่ยมันรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองเวลามันผ่านไปไวมากๆแล้วก็ อ่า อี พี นี้เนี่ยรู้สึกว่าเมฆเนี่ยจะได้แบบใส่ชุดราชปะแตนกับเขาแล้ว
อ่า
เฮ้ย
finally ใช่
เออรู้สึก
ครับ
finally
ว่าความฝันของเมฆเนี่ยจะเป็นจริงแล้วด้วยซ้ำในในใน trailer ที่ปล่อยไป
ครับ
ใช่ ก็แบบก็จริง ๆ ยินดีกับตัวละครทุกตัวมาก ยังไงมันผมว่ามันต้องจบแบบด้วยดีอยู่แล้วแหละเดี๋ยวว่าไปดูกันดีกว่าว่ามันจะจบดีแบบไหนดีขนาดไหน
อืม พูดได้ดีพูดได้ดีเลยครับ
เหมือน เหมือนอูไหมเหมือนอูไหม
พูดได้ดีพูดได้ดี
เหมือนกันเลยนะ
อะไรครับ
เหมือนกันไหม
เหมือนพี่ๆแล้วก็น้องอู๋เลยครับ
อ่
แต่
ใช่
า
แต่แต่
แต่อาจจะรู้สึกแตกต่างนิดนึง
อ่
อ่
อาจจะรู้สึกว่าแบบ
า
า
อ่า
เอ้ย ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันเร็วจัง
อ่า
แต่บูมอะกลับรู้สึกว่าทำไมมันถึงยาวนานจัง
เอ้าทำไมอ่ะ
อ่า
เอา
อาจจะเป็นเพราะความผูกพันของพวกเราทั้งสี่คน
โอ้
อ่าเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ
เอ อ
ขอบคุณที่กลับมาทันนะครับ
แล้ว
ครับผม
ครับ
ไม่ก็รู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนทุกคนเลยว่า ตอนที่เราถ่ายก็รู้สึกว่ามันเป็นเวลาสามเดือนเนอะแล้วมันมันค่อนข้างยากลำบากนิดนึง
อืม จริงมันมันทรมานแหละตอนถ่าย
ใช่ แต่พอมา on จริงปุ๊บสามเดือนผ่านไปไวมาก
ใช่
รู้ตัวอีกทีคือ ยังรู้สึกว่าเหมือน
รู้แล้ว
week ที่แล้วเพิ่งมาอยู่ตรงนี้เอง แต่ตอนนี้ก็
อืม
อี พี สิบสอง แล้วก็หวังว่าทุกคนที่มาดูในวันนี้ หรือว่าทุกคนที่รับชมทางบ้านจะชอบ Final อี พี ของพวกเรานะครับ เพราะพวกเราก็ตั้งใจทำผลงานนี้อย่างเต็มที่ ก็หวังว่า อี พี นี้จะเป็นการปิดจบจารึกรติชาอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ทุกคนคงมีความสุขไปพร้อมกับพวกเราครับ
นี
อื่ มอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาลุ้นตอนจบมาตลอดไหมคะ
สู้ๆครับ
ทำทำไมเขารู้ตอนจบแล้วอ่ะ
ทำไมเขารู้ตอนจบครับ
ไม่หมายถึงว่าเขาลุ้นลุ้น
ลุ้น
อ๋อ
ตอน
ลุ้น
อ๋อ
จบมา
ลุ้น
ตกใจ
ตลอด
feel ลุ้น feel ลุ้น
ตกใจ คิดว่าเขารู้ตอน
เออ
เขารู้ตอนจบเหรอ
จบ
ทีม
อยากจะบอกอะไร
เดี๋ยว
งานหลุดเหรอทีมงาน
ไหม
ขออนุญาตไปแคะขี้หูแป๊บนึง
หลุดคลิป
ขอโทษครับ
ครับ
ไม่จะจะถามเพราะว่าเรายังไม่รู้เลย
คือจะบอกอ้าวทำไมฉันยังไม่รู้เลยเออ
จริง
เออ
มี
อ่ะมีอะไรไหมมีอะไรไหม
เออมีอะไรจะบอกไหม
มีอะไรไหมครับคุณคุณเกรซ
ผมอีกแล้วเหรอผมคนแรกแล้วอ่ะ
พี่ชนะเชิญหรออืม
ก็ ก็ก็ถ้าสำหรับใครที่ลุ้นก็อยากให้มันลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรา
อืม
นี่กี่ชั่วโมงเองอีกแค่ชั่วโมงเดียวเองเออสอง
ก็ อีกไม่กี่ ใช่ประมาณสอง
ชั่วโมง
ชั่วโมง
ชั่วโมงอีกประมาณ
ครึ่ง
เออ
สองชั่วโมงจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าตอนจบของจารึกรติชาเป็นยังไงนะครับก็เพราะเอาจริงๆแล้วพวกเราสี่คนก็ยังไม่รู้เลย
อืม
ว่าเขาตัดต่อมาแล้วเป็นยังไง
อืม
เออมันมีมันมีหลายแบบ
ใช่เพราะเราถ่ายเป็นฟุตเยอะมากไม่รู้
เออมันมีหลายแบบเลยเหรอ
ใช่
ว่าตอนจบมันจะจบ
ใช่
มันเป็น
เขาจะใช้ตอน
ถูก
multiverse
จบไหน
แปลว่า diverse
อ่ะจริงๆนะ
อ่าใช่
เออเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าไอ้นี่นะ
พูดจริงพูดจริงเราถ่าย
เออ
เออ
ไว้หลายแบบเหมือนกัน
มาดูว่าจะจบยังไงนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
เออสาวเราคิดว่าคนดูจะที่ได้เห็นตอนจบแล้วเขาจะรู้สึกไง
อุ้ยร้องว้าวแน่นอน
ยังทำไมล่ะว้าวเลยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่าต้องร้องว้าว
แกต้องคิดต่อแล้วสิ
เออ
คิด
ไม่ไม่ก็น้องเล่นต่อไปก่อนไง
ต่อไปแล้ว
เออตอบไปก่อน
ต่อไปก่อนต่อไปก่อน
เออ
ไม่เก่งแต่ไวเลย
เออไม่อาจคิดว่าเขาจะรู้สึกไงพอเขาได้เห็นทุกอย่างเนื้อเรื่องทุกอย่างมัน
นี่ว่าตื้นตันนะนี่
อืม
อืมอืม
รู้สึกว่านี่รู้สึกว่าคนดูได้ตื้นตันไปเหมือนกับพวกเราเหมือนกันเพราะว่ามันอ่ามันเป็น
ใช่
อี พี สุดท้ายแล้วแล้วทุกเส้นเรื่องมันจะขมวดจบที่ อี พี นี้แล้วอย่างเงี้ยว่ารู้สึกว่าอ่าเนื้อหาใน
อืม
อี พี สองเนี่ยว่ามันจะมีความตื้นตันมากๆอย่างเงี้ยว่าคนดูน่าจะตื้นตันเหมือนกับพวกเรา
อืม อืม spoil ได้ไหมคะว่าแต่ละคู่มันจะ
เฮ้ยไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยฮะ
นิดนึงก็ไม่ได้หรอกว่าแต่ละคู่มันจะยังไงมันลุ้นยังไงอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้เลยฮะเดี๋ยว โอ้ยไม่โหมันจะเสียเงินเอาฮะไม่ได้เลย
จริงปะ
ใช่
เอออ่ะ
<laughs>
อยู่กับตัวละครนี้มาก็นานตัวละครนี้ให้อะไรกับเราบ้างแต่ละคนอ่ะ
ครับ ตัวละครนี้เหรอครับผมว่าเขาให้ความคิดใหม่ๆแล้วก็ให้มุมมองในการใช้ชีวิตใหม่ๆไปด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะเราอยู่กับเขามานานแล้วแล้วก็ค่อนข้างซึมซับทุกๆตัวละครที่ผมเล่นผมจะเหมือน
อืม อืม
ได้อะไรจากเขามาในสักส่วนหนึ่งของเขาอะไรเงี้ยครับอย่างเรื่องนี้ก็ได้ได้เรื่องการแชร์ความรู้สึกการพูดความรู้สึกการแสดงออกไปอะไรเงี้ยครับสำหรับคุณทีที่ให้ผมมาประมาณนี้ครับ
อืม อืม อืม
อืมก็ก็ผูกพันครับรู้สึกว่าตัวละครรติเป็นตัวละครแรกที่แบบว่ามีความผูกพันสูงแล้วก็เหมือนกับเป็นอีกด้านหนึ่งของตัวเราเองจริงๆที่เราไม่เคยแบบว่าเล่นบทประมาณนี้หรือว่าแบบเลือกใช้บางอย่างในในตัวเราเอาเข้ามาอยู่ในตัวรติอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ว่าว่าพี่อินกับรัตติมีความแบบเหมือนกันสูงมากเลยนะ
ก็ ฮะ
ตรงไหนครับ
ยังเออตรงไหนคะ
ตรงที่ชอบอ่อยพี่
เหรอครับโอ้โหอ๋อเหรอครับอ๋อ
ชอบ ชอบปกติไหม
เออ
หยิกหลังกันแล้ว
คือมันมันก็เป็นแบบว่า
ครับ
เป็นตัวละครที่ได้หยิบบางอย่างในตัวเรามาขยาย
จริงๆ
เออ
ใน
ครับ
ใน character แล้วเราก็เจอ
ใช่ไหม
ความสวยงามของของตัวรติที่เรารู้สึกว่าเออเราชอบแล้วก็เออภูมิใจที่ที่ได้ทำมันออกมาครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คิวแล้วค่ะ
ผมว่าจริงๆผมว่าแบบตัวละติมันโคตรจะพี่อินเลยอะ
แล้วติออยตรงไหนอะว่ามา
จังหวะแบบทำหน้าแบบ innocent อะแบบ
มันมันเป็นมันไม่รู้เรื่องเปล่ามันแบบว่า
ก็พี่อินไง
เอาพี่อาจจะ innocent จริงก็ได้
ไม่จริง
อาจจะยังนะ
อาจจะยังอันนี้อาจจะยัง
ครับนั่นแหละครับ
อืม เราล่ะตัวละครให้อะไรกับเราบ้าง
ฮะ อ่ะ ให้อะไรกับเราบ้าง
นะครับ
โอ้มึงโยนเก่งเลย
อ่ะแล้วทำไม
โยนอย่างเดียวเลย
เธอไม่มีเลยเหรอ
ให้ให้เยอะเลยครับให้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 
ให้ให้ให้
ให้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 
ให้แฟน
ฮะ
เฮ้ย
ตัวละคร
เฮ้ย
เอ้
อะไร
ตัวละครตัว
ย
พัดลมบางทีซื้อ
ละคร
อ่า
พัดลมให้
ใช่เพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะแน่นชุด
ร้อนอ่าใช่
อืม
อ๋อ
ร้อน
ชุดแน่นแล้วมัน
จริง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 
อ่าอากาศ
ร้อน
อัน
ร้อน
ต้องการแบบพัดลม
เนี้ยเรียกว่าไปต่อได้เห็นไหม
เอ
อ่
เออ
อ
าให้ให้ให้หลายอย่างครับจริงๆแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆด้วยตัวของบทเองด้วยตัวของเอิ่มสมัยก่อนด้วยด้วยทรงผมด้วยที่เอิมอ่ะขัดใจแม่
อ๋อใช่ขัดใจพี่ด้วย
เออ
ใช่ขัดใจฉันด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรแต่มันออกมาได้อย่างดีมากๆ แล้วก็
อ่า
สนุกมากๆทั้ง สิบเอ็ด อี พี ที่ผ่านมาอ่า
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่าก็คงจะคิดถึงตัวละครตัวนี้มากแน่
อืม
อืม
คุณครับ
อืม
จริงเนาะ ไปที่คำถามต่อไปเลยฮะ
เออกับ
ๆ
อ๋อ
feedback อ่ะ
เก็บไว้
ไม่ใช่
อันนิดนึง
อ่ะเธอ
ไม่
นิดนึง
ตอบเร็วสิ
ของแม่
ตอบหน่อยตอบหน่อย
อ่ะ
ของแม่อูรู้สึกว่าอูได้หลายๆอย่างจากตัวละครนี้มากเพราะว่าไอ้เมฆมันเป็นคนสู้ชีวิตแล้วอูรู้สึกว่าอูได้สิ่งหนึ่งที่ได้กับตัวละครเมฆเลยก็คือการที่แบบว่าเราได้โอกาสอะไรมาแล้วเราจะต้องทำมันให้แบบเต็มที่มากที่สุดเพราะว่าอย่างเมฆเนี่ยได้โอกาสแบบไปสอบสอบแปลภาษา
อืม
อืม
แล้วเมฆก็ทำได้แบบมันเต็มที่ที่สุดจนสุดท้ายแล้วแบบ
ครับ
ไอ้ใน next อี พี มันบอกว่าแบบเออเมฆมันได้เป็นในเป็นแบบตามความฝันของเมฆแล้วแล้วก็ทั้งที่ดินทั้งอะไรของเมฆเมฆก็ได้มาหมดแล้วเนี่ยเพราะความพยายามเลยรู้สึกว่าได้ความพยายามจากเมฆมาเยอะมาก
อ่า
แล้วก็แบบการใช้ชีวิตที่เป็นเป็นแบบ อ่าการใช้ชีวิตเรียบง่ายของเมฆอย่างเงี้ยมันสอนอะไรหลายๆอย่างมากครับ
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่ได้ไปแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ได้บ้างฮะ
ครับผม ก็คือสีผิวที่เหมือนเดิมครับไม่ได้
มันกู้ได้เธอ
อะไรนะอ๋อมันยัง
มันกู้ได้
เขากลับมาข่าวแล้ว
อยู่ใน มันยัง
เออ
หลังจาก อี พีที่แล้วขัดหลังให้
เออ
เออ
ไอ้
เอ
เออนี่ไง
อ
ใช่ขมิ้นล้างออกยากมาก
เออ อ๋อนี่เรื่องจริงฮะ
ไอหลังเหลือง
ขมิ้นล้างออกยากมากวันนั้นรู้สึกได้เลยว่าอาทิตย์หนึ่งกว่าจะออกขมิ้น
เออ
จำไว้ว่า
อ่ะแล้วรู้ได้ไงว่ามันอยู่ข้างหลังมันจะรู้ได้ไงว่ามันออกไม่ออกอ่ะ
เออเห็นด้วยเหรอ
มีใครเช็คให้เหรอ
บ้านมีกระจกเนาะ
อุ้ย
อุ๊ยแล้วทำไมแกต้องแรงใส่ฉันด้วย คุยกับทุกคนเบามาก
เออ
หันมาหาฉันใส่อารมณ์อีกแล้ว
บ้านมีกระจกค่ะพี่เกต
อ๋อ
อุ้ยเอาพูดค้าพูดขายพวกเจ้าชู้
เออ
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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คำถามต่อไปว่าไงนะครับ
อ่ะ
เอออ่ะฟีดกับ feedback ที่ได้มาจากแฟนๆ
ครับ
หรือว่าคอมเมนต์หรือว่าแฟนๆที่พูดถึงในโซเชียลเราประทับใจอะไรบ้าง กับการที่เราเอาไปตามอ่านไปตามอะไรอย่างเงี้ยเออมีมีสิ่งที่ประทับใจที่แฟนๆพูดถึงไหม
อ่ะทุกคนมองไปที่ผมอีกละ
เออ
โอเคได้ <laughs> ประทับใจนะจริงๆผมประทับใจหลายๆคอมเมนต์มากๆเลยครับที่ที่เขาติดแฮชแท็กให้เราได้เห็นด้วยในทุกๆ
อือฮึ
อี พี อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาบอกว่าดูดูนักแสดงนักแสดงตั้งใจแล้วก็ดูอินกับบทบาทมาก
อืม
เหมือนเขาได้หลุดเข้าไปอยู่ในยุคนั้นจริงๆกับเราอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกเรารู้สึกดีว่าในสิ่งที่เราถ่ายทอดออกไป สิ่งที่เราได้เล่นออกไปมันมัน ถึงคนที่เขาเข้ามาดูเราจริง ๆ ครับ
อืม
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 วันนี้ได้มีโอกาสมาดูกับแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างรู้สึกไง
ตั้งแต่ first อี พี แล้วอะผมว่ามันสนุกมากครับ
สนุก
มันมีคนได้กรี๊ดไปกับเราได้แบบ
อืม
อืม
ได้ได้ร่วมฟินได้ร่วมอินไปกับเราอะครับคือถ้าเราอยู่บ้าน
อืม
อุ้ยร่วมอินเหรอครับ
คนเดียว
เฮ้ยร่วมอินไม่ได้นะ
ไม่ได้นะไม่โอเคนะ
อ่ะงั้นร่วมฟินแล้วกัน
เอาอีกละ
อ่ะร่วมอินคนพี่ขอคนเดียว
เฮ้ย
เอ้ยอ่ะร่วมฟินแล้วกัน <laughs> ร่วมได้ได้ได้ร่วมมีความสุขไปกับเราครับเพราะว่าตอนที่ผมดูอยู่อะแล้วมันได้ยินเสียงแฟนๆทุกคนแบบเฮ้ยฮแบบ
เออ อืม
คือมันเหมือนมีอารมณ์ร่วมกับเราทำให้ซีรีส์มันสนุกมากยิ่งขึ้นไปอีกอะ
เฮ้ยไฮด้วยนะเฮ้ยไฮ
เดี๋ยวเดี๋ยวตะโกนให้วันนี้เฮ้ยไฮ
เออ
เฮ้ย <laughs> ทำไมต้องแซวฉันด้วยฉันก็คิดคำไม่ค่อยออกอะ
ไม่ไม่ได้แซว
แกให้ฉันพูดคนแรกอะ
ไม่ก็แบบเขาเรียกว่าแบบเป็นกองแท็ก
อ่ะ
กองแตก
อ่ะคืออะไรคะ
มันจะได้มันจะได้เสริมจากที่พี่พูดไงแบบโอ้ยไฮแบบกลัวพี่เหงาไอ้พูดคนเดียว
อ่า
ไม่เคยรู้รู้จักไหมกองแตก
เราแต่เข้าใจ
อ๋อสมัยก่อนเหรอครับ
อะไรนะครับ กองแท็ก
อะไรครับรู้จักครับ
วงโยไงพี่แตกแตกตึงแตก
ใช่
อ๋
อ่
ตึง
อ
า
อ๋อจริงอันนี้พูดจริงไหม
อันนี้
หรือเหมือนหรือมันเป็นศัพท์ที่บ้านเกิดอุเหรอครับ
ใช่นี่ใช่ใช่
ไม่เพราะว่ามันเสียงดังแต๊กหรือเปล่าเขาเลยเรียกกองแต๊ก
ใช่กองกองกองแท็ก
อ่ะเรากลับมาเรื่องของซีรีส์กันดีกว่า
อ่ะเรากลับไปที่ซีรีส์กันดีกว่าฮะ
ใช่ครับ
เออ
เอากองแท็กไปทิ้งดีกว่า
กองแต๊กไม่เกี่ยวเนาะ
ถ้ามีโอกาสพูดกับแฟนๆครั้งสุดท้ายในตัวละครจะพูดอะไรกับแฟนๆที่มาดูวันนี้แต่ละคนเลยตัวละครแต่ละคน
เริ่มจากทางบูมครับ
เออเริ่มจากอาบูมก่อนบ้างอะ
อ่า
พูด พูดอะไรครับ
หมายถึงว่าตัวละครนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆในการชมครั้งสุดท้ายวันนี้ไหมคะตอนสุดท้าย
อ่าก็ ฝากตัวละครนายน้อยเดชไว้ด้วยนะครับก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับก็เรื่องก็เดินทางมา สิบเอ็ด อี พี แล้ว อี พี นี้ก็จะเป็น บทสรุปจบของทุกความสัมพันธ์เลย
อืม
อืม
อะไรที่มันยังค้างคาอยู่ในใจก็ระบายมันออกมาในวันนี้ได้เลยนะครับทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ อี พี นี้นะครับแล้วก็ฝากนายน้อยเดชไว้ในความทรงจำของทุกคนด้วยครับ
อืม
ต่อที่พี่เลยครับ
โอ้ยไม่เอาอย่าจำนี่
อ๋อ
เออ
แล้วจะทำหน้างงไงใส่ด้วย ก็อะไรนะครับ
อยากจะบอกอะไรกับ
ตัวละครเราอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆคะวันนี้ดูตอน
อ๋อ ก็อยากจะขอบคุณครับที่แบบคอยเอาใจช่วยไอ้เมฆมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง
อืม
อี พี สิบเอ็ด แล้วก็
ครับ
สิบสอง ก็น่าจะยังเอาใจช่วยไอ้เมฆอยู่ แล้วก็ขอบคุณที่สงสารไอ้เมฆตอนที่มันนั่งร้องไห้อยู่ตรงสะพาน
อืม
โอ้ยน่าสงสารจริง
อืม
นะ
อืม
แล้วก็แบบเอ่อขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ไอ้เมฆมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอความสุข ความเจริญยิ่งๆขึ้นไป
Happy Birthday ครับ
มันหาทางลงไม่ได้เหมือนกันนะอันเนี้ย
พบเจอกับความสุขในอี
ครับ
พี สุดท้ายนี้เนาะ
แล้วก็อยากจะบอก
ใช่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 ครับ
อยากจะบอกว่าความรักของฉันและเธอช่างอัศจรรย์ครับผม
เอ้
เฮ้ย โอ้โห
ย
เออ
เอาเลย
จบลงจบลง
เอออ่ะ
ครับก็ขออยากขอบคุณตัวละครรติครับแล้วก็อยากขอบคุณคนที่คอยติดตามเนาะคอยให้กำลังใจรู้สึกว่าเป็นละครที่เป็นตัวละครที่สวยงามแล้วก็มีโอกาสได้เล่าเรื่องผ่านจารึกรติชาก็เป็นซีรีส์ที่สวยงามเช่นเดียวกันเนี่ยก็เป็นอะไรที่
ครับ อืม
อ่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่า enjoy ไปกับตัวละครนี้มากๆครับ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนไว้ต่อให้รติจะจบไปแล้วในคืนนี้จารึกรติชาจะจบไปแล้ว แต่ว่ายังมีพวกเราทั้งสี่คนอยู่เนาะใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ก็อยาก
แล้วก็ยังดูย้อนหลังได้ด้วย
ฝก ถูกไปดูย้อนหลังสิบรอบเลยก็ได้ครับ
เออ
ครับส่วนผมก็อยากขอบคุณทุกตัวละครในเรื่องเลยครับ แล้วก็เรื่องราวของจารึกรติชาทั้งหมด เพราะว่ามันทำให้มีตัวละครทุกตัว เรื่องราวทั้งหมดปัญหาทั้งหมดมันทำให้เชฟตัวละครธีรทรขึ้นมาทำให้มีตัวรติขึ้นมาทำให้มีเมฆและเดชขึ้นมา ถ้าไม่มีเรื่องราวทั้งหมด ไม่มีคอนฟ lict ทั้งหมดมันก็คงไม่มีตัวละครของพวกผมทั้ง สี่ ตัวนี้ก็ต้องขอบคุณทุกตัวละครเลยนะครับ แล้วก็นักแสดงร่วมท่านอื่นๆ ทุกท่านเลย นอกจากเราทั้ง สี่ คนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจและก็เต็มที่กับผลผลงานนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ ดูย้อนหลังที่ไหน เออ ดูย้อนหลังที่ไหนล่ะ
ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
Memoir of Rati ครับ
โอเคครับอินเสิร์ตค่ะ
ยากไหมครับการพูด
ยากมากเลย
ทำไมทำไมมันยากครับ
คือแบบ
แล้วไปดึงดราม่าทำไม
เออให้มันดูแบบ
เอาดูดูยากจริงใช่ป่ะให้มัน
ยากอินตื่นเช้าเจ็ดโมงเช้าแล้ว
ครับ
พูดรอเลยทุกวัน
รอหาที่หน้ากระจก
ว่ารอรักพี่เกรซ
อะไรอ่ะ
รอไง
อ๋อคือฝึกพูดตั้งนาน
เออ
คือถ้าพูดว่าแค่รอเรือรอเรือเดี๋ยวมันจะไม่ชัดก็
ส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมรอเรือ จะเป็นซ้อมรอลิง
ทำไมว่า
จะเป็นเลิฟบูมมากกว่า
เออ
เฮ้ยมันไวว่ะ
เก่ง
มันเก่ง
ที่หูแดงจริงด้วย
เขาเป็นคนขี้ร้อนเขาเป็นคนขี้ร้อนมัน
เขาชอบไหมพี่
ชอบ
เขาชอบ
เขาเห็นอู๋บูมเล่นด้วยกันทีไรเขาแบบอืมดีกูเป็นหนุ่มวะกูกรี๊ดคู่มึงอยู่บ้านเลย
งานสายตาน้องรตินี่ดี จังหวะอ้อนจังหวะช้อนตา เอออะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
พอได้ไหมครับพี่
อุ้ยทำไมปากสวยจังเลยเราวันนี้
เอ่อทาลิปผสมหลายตัวเลยครับ
คือยังไงครับมันต้องฝึกในเรื่องของสายตา
มันเป็น inner
เออเขาเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้จริงไหมฮะ
จริง มันเป็น inner มันเป็นความรู้สึกจริง
เออ
ช่วงเวลานั้น
เออ
ใช่
เป็นไงสายตาเขาเป็นไงบ้างพี่เป๊
ดีเลยแหละแก
ดีเลยเหรอ เวลา
เกสพลเกสพลทำดีๆทำดี
ถ้าอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมครับ
ไม่เห็น เออ
ถ้าอย่างนี้ชัดพอไหม
ไม่ไม่ไม่อยากอยากจะบอกว่าตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ ใกล้กว่านี้อีก
ทำไมญี่ปุ่นไง
ถ้าเขาไม่ให้หยิกมาหยิกพี่ก็ได้พี่ยอมให้หยิก
อ่ะหยิกเลยพี่หยิกเลย
อยากโดนหยิก
คน
ได้สิแก
ผกกอย่างฉันจะอยู่ยังไง
โอ้โห
ใช่ไหม
แหม
ตักใครก่อนค่ะ
อินเหรอ อินหรือเกรซนะ ใครนอนตักใครก่อนนะ พี่ตอนนั้นมืดแต่พี่ไม่ค่อยเห็น
อะไร
เออครูเห็นไม่ค่อยชัดเลย
อูไม่รู้หรอกว่าใครนอนตักใครก่อนแต่ว่าคิว night วันนั้นน่ะก็คือนอนกอดกันตรงโซฟา
เฮ้ย
ไม่ก็
มีด้วยมีโซฟา
ก็อู่บูมันเอากระเป๋าไปวางไม่มีที่แล้วเขาก็ต้องมานอนด้วยกันอยู่แค่ตรงนั้นแหละมันที่มันหมด
กลัว
ว่าจริงไหม
จริง
จริง
เหรอแล้วใครกอดใครก่อนเหรอ
ผมนอนอยู่เฉย
แล้วเขามากอดคุณเหรอ
ๆเอ้ยเมื่อกี้เสียงอีดดิเสียงอีด
เสียงโนอีเสียงโนอี
ไม่จริงครับจริงไม่จริงครับ
ทีมงานทีมงาน
ครับ
แต่คุณเป็นคนเสียงเขาเป็นคนเสียงหวานนี่เนาะ ชอบไหมเวลาเขาพูดค้าขากับเราอะ
ให้เราเขาลองสิ ไม่ใช่ผมชอบหรอกลองเขาลองพูดดูสิเออ
พูดพูดอะไรครับ
แหม
อ่ะเสร็จงานวันนี้ไปไหน
เสร็จงานวันนี้ไปไหน
โทษนะคุณจะเป็นอะไร
ผมเป็นอะไรสาววายค่ะ
แพ้ตัวอย่างของแพ้เสียงในหัวนะฮะ
อ่ะโอเค ทุกคน